3 ขั้นตอนเตรียมตัวพร้อมบินไปกับ Zipline Skyline อุปกรณ์ harness ของเราจะเป็นแบบ full body นะครับ จะรัดแบบ safe ทั้ง body เลยนะครับ ทั้งหมดให้จำแค่ประมาณ 4 ข้อนะครับ我们要记住四个，第一个อันดับแรก不能解开ห้ามปลด safe โดยเด็ดขาด不能解开第二个ข้อที่สองเวลาโหนห้ามจับสลิงโดยเด็ดขาดมือ这是我们滑时候手不能摸这个绳 OK 第三个ข้อ3นะครับ ระวังหน้า小心脸不能靠近这个 OK 那最后一个这是ข้อที่4สุดท้าย เวลาโหนถึงแพลตฟอร์มข้างหน้าให้ยกขา收脚 OK 这是没有了เช็คความเรียบร้อยพร้อมแล้วกางปีกบินลุยกันเลย
เช็คความเรียบร้อยพร้อมแล้วกางปีกบินลุยกันเลย